อย่าลืมนะคะทุกคนกับงานอาโหร่ยย เฟสที่จันทบุรีเซ็นทรัลนะคะ ฝากช่องคุณมัดอยากรีวิวด้วยนะคะ เอ้ยช่องนี้เขารีวิวแต่เรื่องดีๆ
อย่างที่พี่แพรรี่บอกเลยค่ะว่าช่องนี้เขารีวิวแต่เรื่องดีๆ อย่างไอติมทุเรียนป่าละอูเนี่ยก็เด็ดสุดๆไปเลย ตามมาด้วยโอบันยากิที่มีให้เลือกหลากหลายรสชาติ ใครที่เป็นสายหวานเนี่ยต้องห้ามพลาดที่จะมาร้านนี้ ตามมาด้วยเชฟเบิร์ดหมูกรอบ กรอบจริงกรอบจังกรอบถึงซวง แล้วที่พลาดไม่ได้ปลาร้าปลาส้มพี่จักรบุ๋มแล้วก็ลูกชิ้นหมูหันของลุงลงเนี่ยอร่อยสุดๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ลุงลงการันตี
อร่อยสิไม่อร่อยจะขายเหรอ
เออ นั่นแหละแกไม่อร่อยจะมาขายละงานเนี้ย เรียกว่ามีของอร่อยอยู่เต็มงานไปหมดเลย เป็นงานที่ชาวจันทบุรีเนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆนะไม่ว่าจะคาวจะหวาน อีกหนึ่งร้านที่อยากให้มา ไอติมหมูแดง รอบเนี้ยขนไอติมปลาทูแล้วก็ไอติมมะม่วงน้ำปลาหวานมาเสิร์ฟชาวจันทบุรี เรียกว่าชีพร้อมเสิร์ฟแบบสุดๆ กับรสชาติแปลกใหม่ เป็นอีกหนึ่งร้านที่recommend ว่าคนจันทบุรีเนี่ยต้องไปลองแม่ และนี่เลยกุ้ยช่ายมหานครของน้องซัน มาทุกรอบขายดีทุกรอบจะพลาดได้ยังไงล่ะคุณนะ แล้วรอบเนี้ยก็ยังมีร้านใหม่ๆอีกเพียบเลยนะ เป็นร้านอะไรเนี่ยอยากให้ไปดูเลย แล้วเขาก็มีกิจกรรมดีๆในงานด้วยนะ อร่อยลุ้นรับช็อปสินค้าภายในงานครบ ห้าร้อย บาท สามารถมาจับฉลากตรงนี้ได้เลยนะคะ